ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนนายยอดโดนแล้วนายยอดไปเอาไอ้นี่มา ไอ้ อึ๊บ ไอ้ไปเอา สวิงหน่อยนายยอด อืมมันยังมันยังมียก มันยังมียก ก็ไซส์ ไซส์ประมาณ สี่โลกว่าได้อยู่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องคนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามนะครับก็ วันนี้มาออกหมายครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหมายก็เป็นหมาย หมายที่เคย ที่เคยมาตกได้ปลาปลากับยี่สก ตอนนู้นครับก็ ไม่ตกไม่ไม่ใช่ตกปลาได้ครับนะครับมาแล้วกับน้าสองคน เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็มีพวก นี่ครับสวะลอยมาเต็มเลยครับไม่มีเวิ้งมีเวิ้งอยู่หน่อยเดียว มีเวิ้งอยู่หน่อยเดียวครับก็ วันนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันดูครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงวันนี้มาเช้าหน่อย จะมีตัวให้เห็นหรือเปล่า <laughs> ก็สวะลอยมาเต็มครับเป็นใบไม้ใบอะไร ก็มาลุ้นกันดูครับ ก็มาทางนี้ก็ จะมาดู ควายครับ <laughs> ควายน้อยเล่นน้ำสวยครับ นี่วัวควายสวยครับ เขาเลี้ยงเลี้ยงควายสวยงาม นี่ครับแม่แม่แม่ลูกคู่นี้ เดี๋ยวให้ดูครับควายดอนควายดอน <laughs> บรรยากาศดูควายดอนไอ้นี่ไม่ดอนแล้วครับมันเป็นควายดำ <laughs> นี่เห็นเห็นลูกไหมครับเห็นลูกเขาไหม เห็นลูกเขาไหมอ่าเขาอยู่ในน้ำ เขาเกิดขี้เลนให้จนแม่แม่ไม่ไม่นั่นแล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวสวยครับ อ่าเป็น ไม่ใช่ควายดำนะครับควาย <laughs> เขาเรียกว่าควายเผือก <laughs> แต่มันเกือกน้ำซะจน ซะจนแบบ ดำเมี่ยงนะครับโอเคครับ ก็พ่อพันธุ์เขาอยู่ในโรงนะครับพ่อพันธุ์เขา อยู่ในโรงแต่ไม่เห็นนะครับ พ่อพันธุ์เขาอยู่ในโรงโอเค โอเคครับไปแล้วไปแล้วครับเล่นเล่นกับแม่เขาเพิ่งน่าจะคลอดได้ไม่นานครับ <laughs> ครับผมก็วันนี้ก็ตกเป็นระยะ สี่จุดห้า เป็นไม้ตายครับไม้ตาย ตะกั่ววิ่ง ก็ตก ไม้ตายเบา ตะกั่ววิ่งก็ลองดูครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าน้ำลึกประมาณ เมตรนิดๆครับเมตรประมาณเมตรหนึ่งโดยประมาณ น้ำลึกประมาณเมตรหนึ่ง ลุ้นกันดูจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่าวันนี้ น้ำดูนิ่งๆ ไม่ยังมาถึง
ดีเหรอตัวมันอยู่ทางเทิงหั่น
ยังมาถึงเวลาบอกป้าหน่อยนี่
เออให้มันอยู่ทางเทิงเนี่ยเดี๋ยวมันลงไปหยัง
<laughs>
ผู้หนึ่งเฮ็ดให้มันอยู่เทิงๆอย่างนี้มันลงไปทางหลังคนโอ้ย
ลงลงไปเบิ่งดูปลาหมอนะอยู่ไสล่ะ
ทางหลังเรามวนตรง
แล้วฟุบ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 ยังซิมันก็ม่วนนะนี่โอ้ไปไกลเลยเลยเว้ย โพบ่นอบันนี้ทุนกู
เดี๋ยวสองเกียร์กันนั่นนะลมลมเหนื่อย
ครับผมตอนนี้ก็ฮึบ ฮึบฮึบโดนแล้วครับ โอ้ยนึกว่า มาก่อนแล้วล่ะ อย่างน้อยก็มาแล้วครับ เมื่อกี้กำลังจะบอกว่า เงียบครับก็เลยปิดกล้องไว้ตอนนี้ก็มาแล้วครับตะเพียนไซส์ สวยครับไซส์ฝ่ามือ ยังทุน มาครับตัวแรกเราไปครับดูต่อกัน ตัวแรกของเราก็มาแล้ว ตื่นหามองไหมบ่อึดดอก
ระแวงนะ
ฮึบ
ระแวง บอกคือความคิดแล้วล่ะ ใส่เวลาโดน เพราะอย่างเพราะว่ามันระแวง ดูดูอย่าหล่นอย่าฟ้าว
คือเป็นในสั้น <laughs> บ่เฝ้าก็ได้แล้ว
มันเป็นอยู่อย่าหล่นมันตกใจบ่ครับ บ่ให้มันกินจักเถื่อ
บ่
โอ้ ตีออกมันคุณกู
ฮึบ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 อ้าวเจ้า จักตรงไหนดอกบาน
เหนียวเว้ยปลาสองตัวสามตัวเหนียวเหนียวเหนียว สู้สู้ตายยานตาย
ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดนนายยอดโดนแล้วนายยอดไปเอาไอ้นี่มา ไอ้ อึบ ไอ้ไปเอา สวิงหน่อยนายยอด อึบ ฮึบ โดนแล้วครับโดนแล้ว
เป็นได้สวิงบ่
ก็ก็น่าจะอยู่นะ ฮึบโอ้ย ปลาอะไรไม่รู้ ยังไม่เห็นตัวครับ นายยอดเห็นผมเปิดกล้องปะ มาแล้ว
เปิดเปิด
อู้นายยอด
เออ
ไม่ไม่ไม่มันมัน
ใจเย็น
เอา
มันคือบโดนของกูวะ ว่าเหนียวมัน
เดี๋ยว
ตื่นคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายเอาอยู่ตัว
อยู่อยู่อยู่ อย่าไปล้างล้างมันมาก
มัน
แต่เมื่อกี้มันมันลอยลอยขึ้นมาแล้วล่ะ น้ำอย่างเงี้ยมันลอยแล้ว ฮึบโอ้โห
โอ้ยบ่บ่นั่นบ่นั่น
ถึงมั้เออ เอาเขียวเข้ามากัน นะครับ เดี๋ยวโอ้ กล้องก็ ห่วงกล้องก็ห่วง <laughs> อยากให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวมันหวานหน่อยรอบนี้มันหวานหน่อยไม่ไหว
ตัวตรงยางมาหาเฮา
ไม่เดี๋ยว
ยางมาหาเฮาจังหวะมันที่เขามา
อ๋อมันต้องอย่างนี้แหละ ค่อยๆค่อยๆอ่า
ว่ามันหมดจังหวะพอดี
ไม่แน่ใจ
หัวมาหาเล็กน้อย
หืมยังเดี๋ยว
หัวบอกมัน
รอให้มัน
มันโดนหัวมาหาจักน้อยหัว
เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไม่มั่นใจว่า เปิดกล้องหรือเปล่าวะ
เปิด
อ๋อเปิดเปิด เปิดอยู่ห่วงห่วงกล้องก็ห่วง ห่วงปลาก็ห่วง สี่จุดห้า สี่จุด
มาจากน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอยู่ในจังหวะมันนี่พอดี
อ่า มัน มันจะเข้าป่า เล่นเบาๆก่อนให้มันเหนื่อยกัน ให้มันเหนื่อย ฮึบ เราต้องให้มันเหนื่อยครับปลา ไม่งั้นเดี๋ยวเอ็นเราเอาไม่ไหว หวานหน่อยนะครับก็อาจจะขออภัยเพื่อนๆนะครับ เพราะผมต้องเล่นหวานหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยว ไม่งั้น กลัวครับกลัวกลัวไม่ได้ตัว ฮึบ น่าจะโดนปากอยู่เนาะไม่เห็นเลย
ปาก
ฮึบฮึบเนี่ย โอ้โอ้โอ้
เปิดกับเรา
ฮะมัน มันมันมุดไง นะ <laughs> มันต้องต้องค่อยๆค่อยๆ
ยกหัวขึ้นจักหน่อยนะ
อืมมันยังมันยังไม่ยก มันยังไม่ยก
บ่ยกหัวให้จักเม็ดเลย
มันยังไม่ยังไม่เหนื่อยไง ฮึบ ยังมันยังอยู่ลึกอยู่ <laughs> ขอให้เพื่อนๆนะครับอาจจะนานหน่อยสายหวานหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยว หลีดเรากลัวหลีดครับหลีดข้างหน้า ยังยังยังไม่ยก โอเคครับเพื่อนๆครับได้แล้วครับ ได้ยี่สก เมื่อกี้ ไอ้นี่ตัดครับไอ้กล้องมันตัดไม่ได้ดูครับมันสิบเอ็ดนาทีแล้วมันตัด เฮ้ยก็เอาลงกระชังนะครับเดี๋ยว รอไอ้เนี่ย ตอนเย็นครับเดี๋ยวส่งผลงานเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงครับก็ไซส์ประมาณสี่โลกว่า โอเคครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อว่าจะมีตัวอีกไหมโอเคครับเดี๋ยวไปดูตอน จะมีไหม พูดไปทำไม ค่อยๆลงขั้นเอาเอาไม่เป็นแม่นระบบแม่นเร็วโบโอ้โห รอบนี้ไหมโอ้ย <laughs> โอ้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 โอเคครับปลาหมอครับไซส์สวยๆอยู่ เล่นยังไงไม่ใช่เล่นอุ๊บป้าเกือบอีกหาย ก็ครับผมก็วันนี้ก็สมควรเก็บเวลาแล้วครับ เดี๋ยวให้ดูปลาที่ ไอ้นี่ได้มานะครับก็ เสียดายครับเอ่อช่วงที่ อัดคลิป ช่วงที่ตักปลามัน มันไม่ได้ครับมันไม่ได้เลยนะ memory มันเต็มมันก็เลยไม่เห็นครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวที่ผมเยอะไซส์ขนาดไหน อึ๊บอึ๊บ ดูกันอุ๊ยฮึบ เนี่ยครับ ตัวที่ผมเยอะมาก็ไซส์ จะให้ดู เดี๋ยวคลิป อย่างที่บอกครับไม่กล้าครับเพราะว่าตรงนี้มันตลิ่งมันชันครับ ก็เลยต้อง ยกในนี้แล้วกัน ยกในนี้โชว์แล้วกัน <laughs> ฮึบเดี๋ยว ฮึบโอ้โห นี่ครับ ก็ไซส์ ไซส์ประมาณ สี่โลกว่าได้อยู่ครับ ไซส์สวยครับ เพราะตรงนี้มันชันครับผมกลัวหลุดมือ <laughs> โอเคครับก็ฝากเพื่อนๆครับกด subscribe กดติดตามนะครับคนบ้าเย่อฟิชชิ่งนะครับก็ ออกหมายไหนก็ฝากติดตามด้วยครับวันนี้ก็ ประสบความสำเร็จครับมาซ้ำหมายเดิมได้ตัวหนึ่ง แต่ เงียบมากครับช่วงปลาเข้ายากมาก ก็ ประมาณนี้ครับก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดติดตามด้วยครับวันนี้ก็ ถือว่าโอเคครับไซส์ อุ๊ย นี่ครับ ก็นี่ครับดูรองเท้าผมครับ ไซส์เทพครับ ไซส์ใหญ่เลยครับตอนนี้มือผมได้แค่ ได้แค่หัว โอเค นี่ครับไซส์ ไซส์สวยๆครับใหญ่เลย ยี่สก สวยครับติดหลิวครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้